ที่พระพระสิกขีทศพล ได้
และพระสงฆ์ อีกเก้ารูปนะครับนำโดยอาจารย์โทมัส ปัญจศีลานิยาจามะ
ยัมปิสังฆังสรณังตะ นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานา
เมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
ยาสัพพยวินาสายปริตังปรูถมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพ
วะ อะระหังสัมมาสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆนิโย อนุตตรังปุญญาเอติ มะหุงสหัสสมปินิมิตสะพุทธยุติตสะภรันติงโกรัมปะ เอวะเมวะอิโตทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมโชติระโส ยะถา ยันโต โพธิยาโม เกสิเส ปะทเวสัพพพุทธานังอังคัมปะโต
คณะสงฆ์ รวมเป็นเก้ารูปนะครับ ของพระพุทธเจ้า ในเมื่อจังหวัดลพบุรีที่กองบินเพื่อให้พี่น้องข้าราชการ พระบรมสารีริกธาตุที่มณฑปองค์เล็ก
แล้วทีนี้มณฑป องค์เล็กนะครับที่